มาสวัสดีจ้าพี่น้องไปไปหาผักเขาออกไปกินวันนี้มื้อนี้ได้ยังแน่ลูกอันนี้อันไก่แต่บางเว้นอันนี้จะเป็นลวกผักมกฮวกแล้วก็
บนอือ
ปนอุ้ย เว้าแหม่
บนกบ
ปนกบ ไปน้องพิมพ์ถือติ๊บเข่า แดดส่องไปเลยนักบ่ ไปเตียง ได้แม่สิมาหุงเขาไว้อีก ไป เดี๋ยวพัดก็ได้เดี๋ยวบีหุงเขาไว้ เอาปะ เดี๋ยวจังหน่อยบีหุงเขา มันสิหนีบมือ โอ้หนีบมือซะเนาะเอา ร้านหน่อย โอ้หนีบมือนะแม่ อันสิเฮียอันลงขี้ดินได้ขนมนั่น
พูดไปแบ่งยาหนึ่งไป
ตามากินข้าว เฮียลงขี้ดินซะเนาะ
ก็กินเอาว่า
หอบหอบอย่าเฝ้าแกะ เอาขี้ไก่ไปเพิ่นเลิกโรงเรียนเอิ้นเฮาว่าซั่นตะ
แม่ออกจากพ่อเขาดิ
เอาเอาป่นกบเขาผ้าเขานั่นเอาออกลูก เออเอาออกก็ได้มันคับกันบ่
อ๋อมันแบบมัน
เออเอาออก
ผักคือบ่มาก ผักกระเฉด
เอาผักกระเฉดใต้อยู่ในถุงมาในในตู้เย็นเอามาล้างเด้อลูกเอามากำเดียวแล้วเอาออกล้างซะก่อน
ล้างแน่ล่ะล้างแล้วก่อนเดียวมา
ล้างซีดๆน้ำออกซะก่อน
อย่า
มากินข้าวนำกันพี่น้อง มาเถิดลูก
กบมาก
ป่นกบป่นกบแล้วละบ่ มาเร็ว ป่นกบกับอัน ไอ้มกฮวก ซื้อฮวกมาสี่ขีดพี่น้องขีดยี่สิบห้าบาท โอ้สิเมียหาแม่
มีหอยอะไรนี้ล่ะ
อืม ย่านแม่วีนี่นี่จากเตะ น่าเราเพิ่นได้กินพี่น้องเราบ่ทันได้หิวว่าซั่นเดี๋ยวสิ หุงข้าวผัดอันนั้นให้เราอยู่
มันกินน้ำมันกินน้ำไม่แดงตอนนี้
เออเออนั่นล่ะลูก จักมัดน่ะ
ทำดี
เออ
มันไม่แบบตัววะ
บ่มีบักทั่ว นั่งเลยนั่งใส่กันนั่ง น้ำในกระติกน้ำเย็น นี่ติ๊บข้าวน้องจกไว้อยู่เอาตูดไป เมียบ่ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายยา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยาบ๊ายบายกูครับกูครับแล้วแม่
จักเที่ยวเนาะซัวสิแล้ว ทวนเป็นดีใจ เมื่อพักเกษตรพี่น้อง
ดีใจหรือสิให้อะนะ
ผักเกษตรไอ้ยายซื้อมาแต่ตลาดนัดอยู่บ้านเฮาเดี๋ยวนี้น้องบีเข้าไปแม่นตลาดนัดไปกับน้องไปกับแม่
แม่ไปตลาด แม่ไปซื้อแม่มาแต่ไส
ซื้อมาแต่ตลาดมื้อเช้า แม่น
ผักกระเฉดคือผล
เอากลับไป
หมกฮวกอันนี้ลวกผัก
พูดไปเรียน ไม่ไปเอามาด้านย่านเขาเดี๋ยว
แล้วก็ ป่นกบ ป่นกบป่นกบ
อันนั้นตอนนี้
มากินข้าวนำกันพี่น้องแซ่บเมนู
ง่ายเอาเอากระดูกไว้ท้าย
แล้วก็เทไม่ละอ่อน
เอาวางไว้ซะก่อนลูกบ่ต้องโยนลงให้มันแม่น
แล้วปูใส่อุ่น
โยนลงเดี๋ยวมันสิมาวน
เอาไปเดี๋ยว
พ่อออกไปตะเว้นหรอมั้งโอ้บ่ทันได้แล้วอยู่ตัวนี้โอ้มันหยังคือได้มาขึ้นโค้งแล้วเนาะบาดมือนี่ต่อต่อโค้งแล้วพี่น้องเห็นบ่มึงน้องบีสิซูมให้มึงอ่ะ
นี่ก็น้ำ
ชึบนี่
น้ำฝนเนี่ย
เห็นบ่แถวเขียวๆเขาเจ้าขึ้นต่อโค้งน้องบีซูมให้มึงคือว่านั่นล่ะเนาะกลางเว้นมันร้อนเนาะก็เลยเฮ็ดยามมื้อแลงเชื่อมมีงานเชื่อมมืดยามใดบ่พอน้องบีได้ใส่แว่นตาดำไว้รถมันปวดเหล็กเนาะพี่น้องเชื่อมเหล็กไฟขนาดเชื่อมหลังคาเจ้าของอยู่หน้าบ้านนี่คือกันเด้แฮงคราวเดียวบ่พอมื้อแล้วก็ปวดตามื้อนั้นจังว่าได้ใส่แว่นตาดำไว้เลยถูกแสงมันแสบมันมืดแท้วะมืดบ่
มันเหมือนมีความหรอก
มืดเออทางนี้แจ้ง
หนักที่แบบตอนหน่อย
แสงมาทางนี้ฮะ
หนักที่แบบตอนหน่อยค่ะบ่เห็นเนื้อมัน
มันบ่แม่นสับลูกมันป่นมันบ่แม่นขัวเด้นั่น
เหรอ
คนนี่แหละเขาตำ
ป่น ตำป่นบ่แม่นขัว
มันคือแหลกแหลก
มันก็แหลกระวังระวังกระดูกมันเด้อ
กินครั้งแรกแล้วน่ะ
อย่าไปท่วงเยื่อยระวังกระดูกมัน
แต่สองเรากินจานน้ำตอนเป็นน้ำมัน
แนวมันแซ่บกินลงไปโลดมันสุกหมดแล้วล่ะ
อันนี้ยัง
หมกฮวกหมกฮวกหมกฮวก
ตาไม่คือตาหัว
ฮะ
ตาหัว
ฮะ
ตาหัว
เอ้าตาหวกว่าซั่น
กินมื้อแสดงว่าแม่
มันก็เป็นอันนี้ความจึงเป็นนี่
อืมกินให้มันหมดกระติบเลยมันสิได้ใหญ่ไวๆ
เข้าไปกับที่นี่ อะไรที่ง่ายแล้วสูงเลย
แม่น
เรื่องสูงร้อยเลยปะร้อยยี่สิบน้ำหนักขึ้นสามสิบห้า
อืม
ร้อยยี่สิบหรอไม่ถึงสามสิบเลย
อืม
จำนั่ง
อะไร
อู้
มันสูง สูงร้อยยี่สิบ
อืมโอ้พ่อตาส่งน้ำเพิ่นเก็บไปแล้วเพิ่นถามว่าน้องบีกินไอ้น้ำฝนตรงไว้ใช้หรือตรงไว้กิน
ทำไม
เขาตรงไว้แบบพวกล้างผักพวกไว้ถ้าล้างไอ้ของจั่งซี้แหมพี่น้องไปถ้าแช่กับข้าวกับน้ำจั่งซี้ก็ได้แต่ว่าคันคันเราเฮ็ดกินเราเราจะใช้เป็นน้ำถังนี่เป็นถังเพราะว่าซุมื้อนี้มันคือว่าล่ะเนาะมลพิษบ้านเรากับอันนี้มันมันหลายแล้วแหมก็เลยกินเป็นน้ำถังอันนี้ถังละสิบบาทพี่น้องเป็นน้ำถังเราใช้เทิงเฮ็ดกินเทิงกินเราเราใช้อันเฮ็ดกินเราก็ใช้เป็นน้ำถังตัวนี้เพราะว่าส่วนมากมันมันบ่มีหังรินคือแต่กี้แหม มันมีหังลิ้นที่ตรงใส่โอ่งไว้ถ้ากินน่ะนะเฮาก็เลยต้องเป็นแบบนี้เลยต้องเฮ็ดแบบใส่น้ำถังเนาะมีพี่คนหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามเนาะน้องบีใส่น้ำถังพี่น้องกะรถคันว่าหันละเพิ่นเอามาส่งอยู่บ้านนาทมนี่ล่ะตลาดนาทมใกล้ๆกันเพิ่นจะมาทุกบ่วันอาทิตย์กับวันจันทร์บางเที่ยคันทาเฮาหมดก่อนเฮาก็โทรหาเพิ่นก็เอามาส่งให้เฮาอีหยัง
ข้าวเขียวหมูเยอะแยะเอายังให้กินเลย
เออ ข้าขี้โมอยู่ยายเดผักให้คือบ่ลอยกินแน่ผักกระเฉดพี่น้องผัดกระแซ่บได้แม่ไว้ลวกใส่ข้าวปุ้นตำบักหุ่งไปใส่ตำปลากระแซ่บอนุญาตแล้วจ้ะ
แก้อ่อนมากินใส่ดูนะ
บรรยากาศแดดอ่อนๆขณะนี้จะหกโมงแล้วล่ะพี่น้องเนาะได้เดี๋ยวมันคลิปนี้อยู่กะมากินข้าวนำกันพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลงของเฮาบ้านๆแสงตะเวนจ้า
โอ้ย
เอาบ่แม่นบ่
แต่ไม่จ่ายว่ะไม่ว่าจะ
จ้ามากติ
เริ่มไปละ
บ่มากินข้าวเมืองสิพาไปเมืองบรรยากาศยามมื้อแลงบรรยากาศแดดอ่อนๆบรรยากาศดีได้อพี่น้องนี่บรรยากาศน้ำทุ่งนาของเฮาอันนี้หญ้าหน้าบ้านเฮาก็ตัดหญ้าออกแล้วพอหน่อยตัดออกไปให้คุ้ยแล้วก็จะโล่งก็จะเป็นแปลนจักหน่อยพามาชมสวนกินข้าวแลงบรรยากาศแลงยามมื้อแลงของเฮาโต๊ะตั้งหน้าบ้านว้ายกินข้าวนอกบ้านเด้นี่เป็นดอกไม้พามาเมืองบรรยากาศน้องบีก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้ความรักความเมตตาและก็ให้กำลังใจน้องบีด้วยดีเสมอมาน้องบีก็สิพยายามอัพคลิปให้พี่ให้น้องลงเมืองเรื่อยๆอย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวเปิดอย่าฟ้าวนายกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่เป็นแรงใจให้น้องบีมีกำลังแฮงเฮ็ดคลิปต่อๆไปมื้อนี้ได้เมนูสู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินแซ่บๆสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวน้องบีไปก่อนพี่น้องขอตัวไปหุงข้าวไว้ก่อนหน้าเราอยากกินข้าวหุงเดี๋ยวสิไปหุงข้าวไว้ก่อนนะขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้และก็คลิปที่ผ่านมาพี่น้องมื้อนี้ลำลาไปก่อนกราบสวัสดีจ้าบ๊ายบายก่อนค่ะ